สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันพฤหัสที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตลาดหุ้นไทยปิดทำการเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะ ดัชนีอยู่ที่ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าจุดเก้าแปด จุดนะครับ ลดลง สิบสี่จุดสามห้า จุด คิดเป็น ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ถือว่า ชะลอตัวลงจากเมื่อวานนี้ด้วยว่าซื้อขายกัน หกหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาทนะครับ เรียกว่าแนวโน้มต้องบอกเลยว่าวันนี้เรื่องของความกังวลเรื่องของดอกเบี้ยเรียกว่ามาเขย่าตลาดหุ้นทั่วโลกกันอีก ครั้งหนึ่งนะตรงจุดนี้ เดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินจะมาสรุปภาพรวมตลาดหุ้นวันนี้รวมถึง แนวโน้มทิศทางตลาดหุ้นไทยในวันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ
ฮัลโหลดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นบอกว่าปรับตัวลดลงกว่า สิบสี่ จุดวันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดทั้งวันวันนี้ครับ
ครับภาพรวมตลาดก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะผันผวนนะครับในทิศทางที่ เป็นลบนะครับจากสถานการณ์เรื่องเงินเฟ้อของทางฝั่งที่พัฒนาแล้วนะครับโดยเฉพาะอังกฤษเองเนี่ยเมื่อวานรายงานตัวเลขเงินเฟ้อ ค่อนข้างสูงนะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าเป็นระดับสูง น่าจะที่สุดนะครับในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วสำหรับตัวเลขเดือนเมษาเลยนะครับก็ทำให้ตลาดยังไม่แน่ใจครับว่าภาพเงินเฟ้อที่สูงเร่งตัวในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับมันจะนำผลในเรื่องตัวการปรับนโยบายการเงินแบบเร่งตัวหรือว่าการดึงสภาพคล่องแบบเร่งตัวหรือไม่นะครับก็ทำให้ภาพของสินทรัพย์เสี่ยงโดยรวมแกว่งตัวออกมาในเชิงลบนะครับตลาดหุ้นไทยก็ ปรับตัวลงกว่า ยี่สิบ จุดในช่วงแรกแล้วก็มี rebound มาได้หน่อยๆครับผม
ครับผมนะสถานการณ์ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของเงินเฟ้อดอกเบี้ยมาแบบนี้มันจะเขย่าตลาดหุ้นเนี่ยอีกนานแค่ไหนครับคุณคุณกรภัทรครับ
ครับก็จนกว่าจะเห็นภาพของตัวสัญญาณเงินเฟ้อโดยรวมจะแผ่วลงนะครับ การเงินนะครับหลังจากที่เร่งแบบขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้วเนี่ยนะครับมีท่าทีผ่อนปลนลงมาบ้างนะครับในตรงนี้คงเป็นเรื่องที่เราคงต้องตามดูสัญญาณรายละเอียดนะครับทั้งตัวเลขเศรษฐกิจทั้งในเรื่องตัวการให้ความเห็นของผู้กำหนดนโยบายการเงินอย่างต่อเนื่องครับผม
ครับผมแนวโน้มทิศทางตลาดหุ้นไทยในวันพรุ่งนี้คุณกรภัทรมองไว้อย่างไรครับ
ครับยังน่าจะผันผวนนะครับแนวต้านก็ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ นะครับแนวรับด้านล่างเนี่ย หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับกับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดนะครับต้องว่าตลาดเองยังค่อนข้างจะมีความเสี่ยงนะครับพอสมควรเลยทีเดียวครับผม
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรพัฒน์มากเลยที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับผม
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยนะครับและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินได้ว่าต้องบอกเลยว่าแนวโน้มนะในวันพรุ่งนี้เรียกว่าน่าจะมีแนวต้านอยู่ตรง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ จุดส่วนแนวรับนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง จุดถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดตรงจุดนี้ นะครับนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับกูรูนะครับมาถึงช่วงของ สี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะครับเรียกว่าโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE การเกาะติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นหลายๆตัวเราถือมีความโดดเด่นน่าน่าสนใจและน่าติดตามนะครับเริ่มจากสุดสวิงตัวแรกคือตัวของซิก้านะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ แปด บาทเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า สตางค์คิดเป็น สามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดสวิงตัวที่สองนะตาชำนินั่นหรือว่า ซี อี วาย อี นะครับราคาหุ้นวันนี้ปิดที่ ห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์เพิ่มขึ้น หกสิบ สตางค์คิดเป็น สิบเอ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สามนะ C ซี เอ แซด ประเทศไทยนะหรือว่า ซี เอ แซด นะครับวันนี้ราคาหุ้น ซี เอ แซด ปิดที่ เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น สามสิบ สตางค์คิดเป็น สี่จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สี่นั่นตัวของ ไอ ไอ จี นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สี่สิบ บาทยี่สิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น สองบาทห้าสิบ สตางค์คิดเป็น หกจุด หกสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือสี่หุ้นสุดสวิงโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการหยิบยกนะนำมา นำเสนอตรงจุดนี้สำหรับเรื่องราวของการตัดสินใจกลยุทธ์การลงทุนนะนั่น นักลงทุนต้องไปศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องราวของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านนะเพื่อจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการ ตัดสินใจในการเทรดหุ้นสี่หุ้นสุดสวิง มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ เมย์แบงก์ วันนี้ได้นำมาสองตัวนะครับตัวแรกคือตัวของ ซี อาร์ ซี นะครับโดยว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่ายังลุ้นฟื้นตัวนะครับให้แนวรับที่ สามสิบหก บาทแนวรับต่อไปที่ สามสิบห้า บาทสำหรับแนวต้านของ ซี อาร์ ซี อยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาทห้าสิบ สตางค์แนวต้านไปที่ สามสิบเก้า บาทวันนี้ราคาหุ้นของ ซี อาร์ ซี ปิดที่ สามสิบหก บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ลดลง ยี่สิบห้า สตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดแซ่บตัวที่สองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำตัวคือตัวของ พี ที จี นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์ว่าลุ้นกลับตัวนะครับให้แนวรับที่ สิบสี่ บาทเจ็ดสิบ สตางค์แนวรับไปที่ สิบสาม บาทแปดสิบ สตางค์สำหรับแนวต้าน ของ พี ที จี อยู่ที่ สิบห้า บาทยี่สิบ สตางค์แนวต้านไปที่ สิบห้า บาทเจ็ดสิบ สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ พี ที จี ปิดที่ สิบห้า บาทไม่เปลี่ยนแปลงครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ถ้าเกิด นักลงทุนที่ชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ หุ้น อินไซด์ ดอท คอม สำหรับรายการกล้วยหอมกูรูในวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชม ผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าสวัสดีครับผม